วันนี้เราก็จะมาเพาะปลาทองกันนะคะทุกคน ซึ่งปลาทองของเราก็อายุประมาณ 4 เดือนได้แล้วเนาะ เราก็เลยจับดูท้องของน้องเพศเมียก็จะเป็นนิ่มๆ ก็คิดว่าน่าจะเพาะได้แล้วแหละ แต่ถ้าไม่ได้ก็ไม่เป็นไร โอเคค่ะ แล้วก็แยกน้องออกมาจากอ่างของเขานะคะ มาใส่กะละมังพักไว้นะคะ เพราะว่าเราจะทำความสะอาดอ่างของเขานะคะ แล้วก็เพื่อที่จะได้ให้น้องเพาะกันในกะละมังนี้เลยจ้า โอเค เทน้ำทิ้งไปเลยค่ะ มาเอาสายออกซิเจนออกจ้ะ มาเทไปอีกจ้ะ ทำความสะอาดไปเลยจ้ะ หลังจากที่เราทำความสะอาดเสร็จแล้วนะคะ ทุกคนเราก็ เดินไปเอาน้ำฝน ซึ่งเป็นน้ำฝนเก่าอยู่ในโอ่งประมาณ 3 ปีนะคะ แล้วก็มันจะเป็นน้ำใหม่ช่วยกระตุ้นทำให้ปลาอยากผสมพันธุ์นะคะ ทุกคนโอเคใส่ไปกะละมังที่1จ้ะ2จ้ะ3มาแล้วจ้ะ4มาแล้วจ้ากะละมังที่5เป็นไงจ้าโอเคกะละมังที่5เย่เสร็จแล้วค่ะทุกคน เฮ้ยโอเคแล้วก็มาล้างทำความสะอาดพู่หน่อยนะแล้วเราก็ผูกหินให้เข้ากับพู่เนื่องจากว่าปลาทองเป็นไข่เกาะนะทุกคนไข่เวลาน้องเขาไข่แล้วไข่ก็จะมาเกาะที่พู่นะทุกคนเราก็เลยมัดหินใส่เพื่อความสบายใจเนื่องจากว่าเรากลัวพู่มันลอยนะเดี๋ยวไข่เขาจะลอยอยู่บนอากาศนะทุกคนอยู่บนฟ้านะโอเคมัดหินเข้าไปเสร็จละแล้วก็ปล่อยน้องลงไปอันนี้เป็นน้องปลาทองพันธุ์สิงห์ลูกผสมนะทุกคนเป็นเพศผู้ส่วนน้องตัวนี้เป็นเพศเมียนะเสร็จแล้วเราก็ใส่ออกซิเจนลงไปเลยจ้า แล้วเราก็ใส่พู่ลงไปนะทุกคนหรือว่าเชือกฟางนั่นแหละแล้วก็ใส่ลงไปจ้ะโอเคเสร็จแล้วแล้วก็เติมเกลือให้น้องหน่อยนะทุกคนนะเพื่อให้น้องไม่เครียดนะคะอันนี้เราไม่ได้ใส่เกลือเพื่อหมกปลานะคะทุกคนเสร็จแล้วนะคะแล้วก็ทำเหมือนกันเลยจ้าบ่อนี้ก็ทำเหมือนกันนะคะครบทั้ง3อ่างเลยเพราะเรามีอยู่6ตัวโอเคทุกคนรอเป็นยังไงพรุ่งนี้รอดูกันค่ะ เช้าไวเหมือนโกหกค่ะทุกคนตอนนี้แม่เราแยกพู่ออกมาให้แล้วนะคะทุกคนเราก็พยายามตามหาไข่ของน้องแล้วก็พยายามตามหาไข่ของน้องสรุป4 เดือนน้องไม่ไข่จ้าทุกคน